สวัสดีครับมื้อนี้มาทดสอบไฟก่อนส่งนะครับกับ TSL Speaker 101ครับผม test นะครับ test ระบบก่อนส่งนะครับ จะ test ระบบ อันนี้คือโหมด auto นะครับโหมด auto โหมด แลน เร็วแลนซ่าปรับเอานะครับเฮาสิ test ทุกปุ่ม test ทุกอย่างนะครับ ก่อนที่จะจัดส่ง ตัวนี้เป็นชุดไฟวิ่งตามเสียงนะครับ อันนี้แทงไฟนี่ผมหันหัวลงเด้อตอนนี้ผมหันหัวมันลง เอามา test นะครับ เวลาไปใช้งานเอาด้านที่เสียบปลั๊กเสียบแจ็คนะครับ ลงด้านล่างนะครับ ตอนนี้ผม test ผมก็เลยเอาขึ้นด้านบนนะครับอย่าหันขึ้นนะครับ ฝนสิบ่ตกมันสิแรงนะครับ Test หลังจาก test แล้วก็จะ test ใส่เพลงนะครับ ฟังเพลง แนะนำนะครับ ตอนนี้ test ใส่เสียงดนตรีนะครับ มันจะวิ่งตามเสียงไหมนะครับ test ทุกสีทุกสไตล์ทุกอย่างนะครับ เสร็จแล้วก็พร้อมส่งงานลูกค้าครับผม
โทรมาง้อมาอ้อยจักหน่อยดูอาย บอกว่าน้องยังสำคัญเอาพอมีกันทุกอย่างหมดความหมาย
โอเค